ในคลิปนี้นะครับจะเป็นการแนะนำนะครับวิธีการสร้างข้อสอบแบบ essay หรือแบบเขียนตอบยาวๆนะครับ วิธีการนะครับก็คือคลิกที่ create a new question นะครับจากนั้นก็เลือกแบบ essay นะครับแล้วคลิกที่ ปุ่ม add นะครับซึ่งเขาก็มีคำอธิบายนะครับว่าเป็นข้อสอบที่ สามารถที่จะอัปโหลดไฟล์นะครับหรือใช้พิมพ์การ พิมพ์ตอบใน online text นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้องมีการตรวจโดยตัวเองหรือตรวจแบบ manual นั่นเองนะครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่ม add นะครับ เราก็ใส่ข้อที่นะครับ 7 question text นะครับ เราก็ให้คำอธิบายหรือว่าโจทย์เข้าไปนะครับให้อธิบาย เส้นทาง หรือกระบวน การทำงานของระบบ ย่อย อาหาร สมมุตินะครับ จากนั้นก็มาใส่คะแนนเป็น 5 คะแนนนะครับ Response format นี่นะครับจะเป็น HTML editor นะครับ หรือว่าจะเป็นแบบ plain text ก็แล้วแต่นะครับ แต่ ถ้าเป็นแบบ HTML editor นี่สามารถที่จะใส่รูปภาพนะครับใส่ข้อความใส่เชื่อมโยงในลิงก์ต่างๆได้นะครับ Require text นะครับ require student to enter text นะครับตัวนี้นะครับ input box size ก็คือ 15 แถวนะครับ allow attachment อันนี้ผมแนะนำนะครับให้ตอบเป็น no นะครับก็คือ ไม่อนุญาตให้มีการแนบไฟล์นะครับเพราะเราต้องการให้เด็กพิมพ์นั่นเอง ส่วนเงื่อนไข grader information นี่คือเงื่อนไขการให้คะแนนนะครับก็ใส่รายละเอียดเข้าไปนะครับ ให้คะแนน 1 อะไรก็ว่าไปนะครับ 2 3 ก็ใส่รายละเอียดครับ 1 นะครับ เพื่อให้ผู้เรียนทราบว่าต้องเขียนอะไรบ้างนะครับหรือต้องตอบอย่างไรให้ได้คะแนนมากที่สุดนั่นเองนะครับ จากนั้นก็คลิก Save Change นะครับ เรามาดูข้อที่ 7 กันครับ เห็นไหมครับ ผู้เรียนก็สามารถที่จะเข้ามาพิมพ์ตอบในนี้นะครับพิมพ์ตอบรายละเอียดได้จากนั้นก็ submit นะครับ and finish นะครับ จากนั้นผู้ตรวจต้องมาตรวจข้อสอบข้อนี้เองนะครับแล้วก็ให้คะแนนเอง จากคะแนนที่ให้ทั้งหมดนะครับ สำหรับข้อสอบนะครับแบบ essay หรือแบบเขียนตอบยาวๆนะครับก็จะประมาณนี้ครับ